ผมคิดว่า เรายัง สื่อสารกันไม่ค่อยดีพอ
ประสบการณ์ล้วนๆเว้ย ถ้าไม่เจอสถานการณ์ตรงหน้าเขาก็มองไม่ออกเขาก็แก้ไม่ถูก
เหมือนผมอะวิตกกังวล ผมวิตกกังวลที่ว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมเราขึ้นมาขนาดนี้ทำไมคนเราอยู่แค่นี้วะ
มันก็เลยทำให้น้องมันมีไฟอยากเล่น ทุกคนก็อยากเล่น ไปไหนเนี่ย
หาที่รับสักนิดนึง เชื่อผมมีเรื่องปรึกษาวะ
ว่าไป
จะพ้นแลนด์ไหมสมิธ
ผมรู้สึกหงุดหงิดใจ
เรื่อง
ผมอาจจะคิดมากเกินไปหรืออาจจะ จิตปรุงแต่งไปเองกับเรื่องที่ ตอนเนี้ยไอ้สมาชิกใหม่
อืม อืม
บางคนนะบางคนก็
อืม อืมอืม
อยู่ใน position ที่โอเคและบางคนก็อยู่ใน
อืม
position ที่ มีไฟแรงแรงจนแบบ
อืม
เกินขีดจำกัด
อืม
<coughs> แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมมองว่า โอเคการมีไฟนั้นน่ะดีแต่ ด้วยศักยภาพด้วยอะไรอะไรก็แล้วแต่มันยังไม่พอที่จะไป ตบตีกับเขาอะเก็ตลมปะ
อืม
อืมนั่นคือสิ่งที่ผมกังวล
อันนี้ดูจากอะไร บ้าง
ฮะ
ดูจากตรงไหนบ้าง
รู้จักตรงไหนบ้าง ผมคิดว่า10เฮ้ยค้างเหรอ ผมคิดว่า เรายัง สื่อสารกันไม่ค่อยดีพอ
อืม
ไปนู่นเลย แล้วก็เล่นกันยังไม่มากพอ
อืม อันนี้ที่พูดนี่คือใครบ้าง ระบุชื่อได้ไหม
ได้ระบุชื่อได้
หรือว่าดูแค่คนใหม่5 คน
อ๋อเออใช่ผมดูแค่คนใหม่5 คน
อืม
ผมเลยยังไม่ค่อยมั่นใจที่จะไปลงทัวร์กับเขา คือผมระแวงอ่ะ
อืม
ถ้ามันจะเดินแรงอ่ะ ในบ้านมันก็ต้องแน่นเต็มที่ แต่ทีเนี้ยในบ้านมันยังไม่ได้ขนาดนั้นไงพี่หลักเก็ตลมปะ
คือ จะบอกว่า เรา15 คนน่ะ ถามว่ามันมีไหมเรื่องนี้มันมี
อืม
เล่นไม่พูด เล่น ที่เราเคยเจออะมันก็ยังมีไม่ใช่ไม่มีแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยคือ15คนอะมันดีขึ้น พอมีคนใหม่เข้ามา5คนอะ ใน5คนนั้นอะมันก็ดี แต่ว่า มันก็มีเพิ่มเข้ามาอีกเหมือนคนเก่าเราที่ไม่พูดบางคน บางคนที่เรายังทำไม่เป็นถ้าไปดูจากซ้อมเมื่อวาน ถามว่าดูได้ไหมดูได้ แต่เนี่ยลองดูดีๆอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างคนใหม่หรือใครก็แล้วแต่นะอันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะ เมื่อวานที่เราซ้อมอ่ะคนเขาเยอะกว่ากี่คน เปลี่ยนเล่นไม้ก่อน พอไม้ชน เปลี่ยนมีดกันไม่ทันเพราะคนเขาเยอะกว่าตัวฟรีเขาเยอะกว่า ปืนแทบไม่ได้ยิงโดนไล่แบบอย่างแบบเยอะแยะ มีดเราไม่มีตัวคนปิดตัวชุบเขาเปลี่ยนไปมีดพอเราจะคืนได้อ่ะ มันก็มีเปลี่ยนไปรีบปิดกันไม่คุยกันถูกไหม พอรีบปุ๊บมันก็ทำกันไม่ได้ มันจะไปว่าตอนทำไม่ได้อย่างเดียวอ่ะมันสถานการณ์ตรงหน้าตรงนั้นผมมองว่าคนเขาเยอะกว่าแล้วแม่งแบบหลายๆอย่างแม่งแบบ
แต่เมื่อวาน <coughs> เมื่อวานเนี่ยออกรูปแบบหลายรูปแบบมากเลย
ใช่ เยอะมากต่างจากตอนเล่น 15
เมื่อวานออกรูป แบบหลายรูปแบบเลย มันออกหลายรูปแบบออกจนกระทั่ง
อืม เพราะว่ามันมีมัน
ว่าผมหัวร้อนผมหัวร้อนเลย
อืม
ผมร้อนแบบอืม
เรื่องพื้นฐานที่เขาไปฝึกอย่างที่เราเห็นเราก็ไปสอนเขาอยู่บางคนมันก็ยังไม่ได้แม่นแบบแม่นขนาดนั้น ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะทำไม่ได้ทีนี้เราก็ต้องให้ มัน ประสบการณ์ล้วนๆเว้ย ถ้าไม่เจอสถานการณ์ตรงหน้าเขาก็มองไม่ออกเขาก็แก้ไม่ถูกเขาเจอครั้งแรกเขาก็ไม่รู้หรอกเขาต้องทำอะไร
ไอ้ที่ตู
เนี่ย
ไม่ที่มาปรึกษาที่มาถามเนี่ยก็คือ
อืม
กูตะกิดใจหรือกูคิดมากไปใช่ไหม
มันคิดมากไม่ผิดเว้ยผมเองก็คิดไม่ใช่ไม่คิด ถามว่าอยากเล่นไหมอ่ะเอาตรงๆเลยกูก็อยากเล่นแต่เล่นแม่งก็เสี่ยง ต่อให้เขาคนน้อยกว่าเราก็โดนได้อยู่ดี ถูกเปล่าแม่งมีวิธีเล่นเยอะแยะมีวิธีแก้เยอะแยะและอีกอย่างถ้าคนแบบคนเราไปเล่นแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่คุยกัน เงียบไอ้เหี้ยโดนอุ้มออกแบบง่ายๆเลยนะหลุดแบบง่ายๆเลย ผมก็คิดไม่ใช่ไม่คิด แต่ผมก็นึกถึงไอ้เหี้ย ถ้าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไง จะไหวไหม มีไฟมันดี แต่ก็รู้อยู่บางคนมันก็ <tsk> เหี้ยมัน อย่างคนในแก๊งเราคนเก่าๆอะถามว่ามันมีไฟไหมมันก็มีมันอยากเล่นไหมมันก็อยากแต่แค่บางคนมันไม่แสดงออกเว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ย ผมก็คิดไม่ใช่ไม่คิด ถามว่ากลัวพลาดไหมก็กลัวอยากได้ชัวร์ๆเหมือนกัน
ในวอลเท่าไหร่ตอนเนี้ย
13เอง
อ่ะ มาร์กแล้วหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นมา20แต่อยู่13
14
ไม่รวมคนทำงาน คนทำงานกี่คน2คนถูกต้องไหม
หมีนครที่แจ้งไว้
อ่ะถูกต้อง
15 16หายไป4
อันนี้พูดถึงโดยรวม
อืม
พูดถึงทั้งหมดไอ้เหี้ยถ้าเกิดสมมติไปเปิดเขาเนี่ย ความพร้อมเราไม่มีแล้วหนึ่ง
อืม
ระบบทีมที่เราเล่นสื่อสาร สอง ก็เนี่ยถึงจะบอกว่าไอ้เชี่ยอย่าเก่าเกิน ความรู้สึกผมก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ย ประเมินตัวเองผมประเมินแล้วอ่ะไอ้เชี่ยแม่งยังไม่พร้อมอ่ะ ความรู้สึกของผมนะผมก็อยากเล่นไอ้เหี้ยใจผมนี่ไปแล้ว
<chuckles>
กูไปเอาแล้วกูไปเอาตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่ดูอีกทีไอ้เชี่ยแม่งรู้สึกแค่แบบ ไอ้เชี่ยไม่พร้อมว่ะ
วันนั้นกูไม่ติดเลย เรื่องถ้าเขาเข้าช้าเรื่องคนเรื่องเวลาไม่ติดเลยติดแค่อย่างเดียวเลย น้ำเสียงที่เขาถามเนี่ย ติดใจอะไรไหมคะ แค่นั้นเลย
โอ้ยปล่อยเลยอันนั้นปล่อยเลยอันนั้นผมมองโบ๋ไปแล้ว
เออนั่นแหละผมก็มองข้ามได้เนี่ย
ไม่ได้สนใจ
ผมก็มาอยู่ตรงนี้ไงไม่งั้นก็เปิดไปแล้วเล่นไปแล้ว
คนอยู่ที่แพ็คนะถ้าหายไปอาจจะเป็นโจร
แค่เนียบอกให้รอเออมันอ่ะก็โอเค
แค่รู้สึกว่าไอ้เชี่ย
แพ็คอยู่แล้วก็
แม่ง
คือ
หายออกไปปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
อธิบายเพิ่มอย่างนี้นิดนึง
ออกไปปล้นเหรอ
เรื่องคนในวอลอะที่เราไม่มีอะ
เออหนูจะออกไปปล้นเหรอแพ็คอยู่แล้วก็ปล้นต่อ
คือคนของเราเนี่ยก็รู้อยู่
ว่ายังไงนะ
ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
น้องสิน้องด้วยสิ
มันก็ต้องบอกกันล่วงหน้าเพราะคนของเราแม่งแบบว่า ไม่ได้มา standby ตั้งแต่ 6 โมงเข้าใจใช่ปะ
ก็เห็นหนูบอกว่าถ้าหายไปอาจจะเป็นโจร
บางคนแม่งทำงานบางคนแม่งเข้าช้า
อยู่ที่ทะเลนะรถตกน้ำ
ของเรามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ย เรามันไม่ใช่แบบ แก๊งคนมีเวลาแบบฟูๆอะ ถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามีอะไรในแก๊งอะเราต้องบอกกันล่วงหน้าเว้ยนั่นอะมารอแน่ครบแน่ถ้าอย่างนั้นอะ อืม แต่เนี่ยทุกวันมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ยก็รู้เนี่ยก็เห็นนี่
ก็นี่ไงก็
13 14
ผมถึงได้บอกไงว่าไอ้ที่ผมวิตกกังวลไปเองหรือเปล่า
15 ก็เนี่ย เออ
จากความที่แบบว่า ถ้าพูดมาเราขยับขึ้นมาอย่างนี้แล้วโอเคไอ้เหี้ยเราก็ เตรียมกำลังของเราไว้พอสมควร
อืม
แต่พอสิ่งที่เราเห็นปุ๊บก็นั่นแหละอย่างที่พี่รักบอกผมไม่ได้มองข้อตรงนี้ออกไปผมอะวิตกกังวล ผมวิตกกังวลที่ว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมเราขึ้นมาขนาดนี้ทำไมคนเราอยู่แค่นี้วะ
ป้า
ก็ไม่ต่างจากเดิมเลย
มัน
ว่าอย่างไร
ใช่ต่อให้ขึ้น25ก็ไม่ต่างจากเดิม
ใคร
อืม
เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกไง
ตอนนี้เหลือ7
คนมันทำงานแก๊งเราอะถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องบอกล่วงหน้านั่นน่ะมารอตั้งแต่6
ได้ไปรอแลนเลยเดี๋ยวไปให้
โมงทุ่มหนึ่งแน่ๆ
ได้เดี๋ยวไปหา
อ่ะอย่างนั้นอ่ะเต็มเกือบเต็มได้ แต่ถ้าไม่บอกเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละก็เป็นอย่างเงี้ย มาช้า มาแบบปกติ ต่อให้ขึ้น25ผมว่าก็ยืนอยู่เท่านี้ อาจจะเพิ่มคนใหม่เข้ามาอีก2-3คนในวอลเต็มที่ไม่เกิน20หรอก ถ้าแจ้งล่วงหน้าน่ะ มาแน่นอน แก๊งเรามันไม่เหมือนคนมันไม่เหมือนแก๊งอื่นเว้ย ตอนเนี้ยแก๊งอื่นเขาอาจจะฟูเหี้ยคนมารอ6 โมงเข้าอ่ะ peak time แน่น ใช่
ปวดหัวเนาะ
เออนั่นแหละก็บอกแล้ว บริหารอย่างอื่นแม่งไม่ยากหรอก บริหารคนเนี่ยยากสุดแล้วคุยกับคนเนี่ย ต่อให้ขึ้น25 30ไปแม่งก็เท่านี้แหละผมบอกเลย
ปล่อยมือไหม
อะไรนะ
ปล่อยมือไหม
ปล่อยมือไหม ถามว่าปล่อยได้ไหมมันก็ปล่อยได้ตอนเนี้ย ปล่อยให้ไปเจอเลยอยากทำอะไรแบบตอนเนี้ยก็คือทำเลย ให้มันเจอประสบการณ์ตรงๆเลยอ่ะ แก้สถานการณ์ตรงหน้าเจอตรงหน้าว่าต้องทำอะไร แล้วยัดซ้อมยัดเจอ ถามว่าปล่อยได้ไหมก็ปล่อยได้ แต่ตอนนี้ก็เอาตรงๆก็ยังไม่พร้อมปล่อยขนาดนั้น
ต้องกดลงมาสักหน่อยไหมกด ไอตัวแสบไอ้บันนี่กดบันนี่ซะหน่อยดีกว่าปี๊ดป๊าดจังเลยทำไมน้องปี๊ดป๊าดจังเลยวะ ไม่ตอนแรกไม่เห็นเป็นแบบนี้ทำไมน้องเข้ามาน้องพลังจังเลยวะเพราะอะไรวะ อยากเล่นเหรอหรือว่าอะไร
ถ้าในมุมมองผมนะหนึ่งน้องอยากเล่นสอง ที่เราคุยกันไว้แล้วน้องไม่ได้ยิน
เอ้า
มันก็เลยทำให้น้องมันมีไฟอยากเล่น ทุกคนก็อยากเล่นลองถามคนอื่นดิ ผมเชื่อเลยผมเชื่อเลยนะ
ใช่
ทุ่มไป airdrop หรือเปล่าครับ
เกือบ 100% ตอนเนี้ยถ้าถามอะ ไม่ได้ไปลูกฟาร์มเลย
ว่าทำไมไม่ไปอะไปดิ
ถ้า สองทุ่มไม่ไป
ก็ไปดิมันเอออยากไปก็ไป
จะไปเหรอ แวะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวใครว่างก็แวะไปดูก็ได้เพราะแก๊งใหญ่เขาตีกันเผื่อมีลูกว่าง
28
ผมแค่รู้สึกว่า
ก็
มันเป็นเรื่องที่ดีนะเว้ยสำหรับไฟนะตอนนี้
เออ เออเออนั่นแหละเนี่ยผมว่า90%ตอนนี้ถามคนในแก๊งทุกคนแม่งอยากเล่นหมดแต่แม่งไม่แสดงออกกัน
แต่มันไม่พร้อมขนาดนั้น
อ่าใช่
มัน
แต่
ผมยังไม่รู้สึกที่แบบ
ที่บันนี่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือเราก็ พอจะรู้นิสัยบันนี่อยู่บันนี่มันก็เป็นแบบ เล่นไปเรื่อยอ่ะ มันก็พยายามคุยกับคนในวอลคุยกับทุกคนแค่นั้นเอง มันเป็นเด็กเสียงดังพูดเยอะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
เอาไว้ผมจับตามองพิเศษแล้วกันเคสเนี่ย
เออ
แล้วผมจะลองไม่พูดไม่อะไรดูดีว่าเขาจะทำยังไง
พี่พี่สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็
เอ้รู้สึกแปลกผมหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้
อืม
ยิงป้ามาถึงแล้ว
ตอนน้องเขายังไม่ได้เข้า น้องน้องเขาเป็น
เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
พอน้องเขาเข้ามาน้องไปนอีกแบบหนึ่งผมคิดไปเองหรือเปล่า
อ่า
พี่รู้สึกเหมือนผมไหม
เนี่ย เนี่ยไม่ได้คิดไปเองผมก็รู้สึกตอนที่ไม่ได้อยู่กับเราอ่ะน้องมันก็ฟาร์มเพราะเราไม่ได้อยู่กับน้อง
ใช่ไหม อืม อืม
น้องมันก็ฟาร์มเจอมันก็ร้องเพลงมันก็เล่นปกติเราไม่รู้ในบริบทแก๊งมันเป็นยังไง
อืม ไอเออไอร่างนั้นน่ะโอเคนะเว้ย
อ่าใช่
มันโอเคนะเว้ย
ร่างแบบเด็กๆเล่นๆเลย แต่พอเข้ามาอยู่ในแก๊งปุ๊บ
อืม
มันกลายเป็นอีกบริบทหนึ่งไอ้เหี้ย
อ่า
อยู่ดีๆ คือมาได้ยินพวกเราคุยกันอยากเล่นเลย
อืม
ลองเลยอะไรอย่างเงี้ย
งงตรงนี้งง
มันอาจจะ ร้อนวิชาด้วยแหละเราก็สอนไปเยอะด้วยแหละบางอย่าง
ไอ้ชิ
ผมไปดูจีเหล็กนอกเมือง
มันไม่ใช่นี่ <laughs> มันอะไรขนาดนั้นชิบหาย
นั่นแหละ
พี่อยู่ใกล้จีเหล็กออยเดี๋ยวพี่ไปดูให้ไหมพี่อยู่เลเวล
ได้ครับได้
เออ ไม่ต้องขับออกมาไกลพี่อยู่เลเวลเอง
เดี๋ยวไปดูหนามบินให้
เอ้ยก็
อาจจะวิตกไปเอง แต่จับตาดูดีกว่า
อืม เนาะ
ไปเตรียมของกลับแลนด์เนี่ยเตรียมของ